สวัสดีค่ะกราบสวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะคะมื้อนี้นะคะสิพาท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เดินทางไปที่บ้านของน้องพลอยไพลินนะคะสิพาท่านผู้ชม เอฟ ซี นะคะ ไปติดตามตัวเลขของน้องพลอยไพลิน ไปซองเบิงนะคะ ไปสอนแนมเบิงนะคะว่าน้องบอกหรือยังนะคะแล้วก็มี เอฟ ซี หลาย ๆ ท่านนะคะ ขอมาว่าอยากให้น้องลองกำข้าวสารให้แน่นะคะท่านผู้ชมก็เลยว่ามื้อนี้นะคะ
จัดให้ สิจัดให้
เว้ย วันนี้นะคะก็เลยว่าจะพานะคะ จะพาท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ไปเบิ่งหน่องกำข้าวสารนะคะ ว่าสิได้เป็นตัวใดนะคะท่านผู้ชมเนาะได้สามตัวหรือว่าสองตัวจำนวนกี่เม็ดนะคะท่านผู้ชมเนาะไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
กำเบิ่งมานี่
เออ นั่นละ
กำเบิ่งเออ กำเบิ่งมานี่ใส่ลูกใส่
กำมันใส่นี่ลูกเด้อ
ใส่กำเบิ่งกำเบิ่งมานี่กำเบิ่งใส่
นั่นเขาสิกำแล้ว
ใส่
น่าน่าน่า
นี่ต้องอายุมืออายุมือ
ปล่อยเลยเอามา ตัดออก
นี่ครับท่านผู้ชมได้แล้วเนาะ ปัดออกปัดออกได้ไม่ได้
คือ
ตื้อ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 
มันคือกำหลายแท้เต็มมือเลย เราจะไปนับจังไหนน่ะ
นับที่ละเม็ดแล้ว
เออ นับทีละเม็ด
ปาดบักหลายนี่ <laughs> สิดับที่เราบิดได้เอาตัวถ่ายมันบ่
เอาโตมัน
ไม่ถึงร้อยดอก
อ่ะ เอ้ย
นี่ครับท่านผู้ชม ได้แล้วครับ มันก็จะหนาพอถึงร้อยดอกนะครับท่านผู้ชมเนาะนี่ได้นี่นี่พี่น้อง
มือหน่อยๆ
สองตัว
แม่นก็จะเป็นตัวเลขสองตัวนะครับท่านผู้
ถึงไหลก็สามตัวแล้ว
อุ
ชมเนาะ
้
นี่อย่าให้แอดมินไอเป็นคนนับครับท่านผู้ชมเนาะให้แอดมินไอเป็นคนนับ
ย
ว่าได้จักเม็ดได้จักโตครับผม
โอ้เบล่ะ
เขียด
เออมันเฮ็ดง่ายแต่ละหาเม็ดก็ได้เที่ยหนึง
เอาครับท่านผู้ชมเนาะแอดมินไอเพิ่นสินับ
เออใส่ใส่ใส่เบิ่งดูแม่อันนี้
พี่ให้น้องในเบิ่งได้ชมกันว่าตัวเลขที่น้องพลอยไพลินกำข้าวสารให้นี่จะเป็นตัวใดเนาะแต่ตามจริงพอเที่ยงก็บ่ค่อยบ่ค่อยเฮ็ดดอกครับท่านผู้ชม
เอาเอาตรง
บ่ค่อยได้เฮ็ด
แต่ว่าเขาเจ้าบอกให้กำคือคือว่านั่นเนาะ
แม่น
อันนี้มันก็จกวืบโลดจกหลายบ่ลูก กองอะไรไอ้
ค่ะค่ะ
นี่เป็นกองกองละหาครับท่านผู้ชม เห็นมันสองที่สองใจมี หลาย หลายก็ได้เลขสามตัวแล้ว จำจริงจำมือเลย ตามจริงบ่ค่อยบ่ค่อยได้ให้เด็กน้อยเป็นกำข้าวสารนะครับท่านผู้ชมเนาะ เออได้ยินเขาเจ้าว่า แต่ว่าก็มีหลายคนอยู่หลายคนหลายคนแต่ว่าให้กำข้าวสารว่าซั่นไอ้ซี่ก็ขอมาคือกันว่าให้น้องกำข้าวสารว่าซั่น แล้วมีไอ้ก็จะนับสารในเล็กน้อยนะครับท่านผู้ชมเนาะ หาอันมาหากองหากองวะ อ่าอันนี้ เด็ดดีติดปั๊บอยู่ปั๊บ กองหนึ่ง อืมนับมาโลดนับไปนับไปกองกองไว้แล้วไปนับไป อ่ากองกองกองละห้าละห้าอย่างนี้แหละแล้วค่อยๆนับทีหลัง นับง่าย นี่หาด้วย จับไปก็ได้นะ ไอ้จับเอาพอดีเลยนี่ไหนนะเอาแบบกองละห้าละห้าครับท่านผู้ชมเนาะมันจะจับทีละห้าเม็ดก็มาลงเลย บ่พอลอยหลายมันสิพอ น่าจะถึงอยู่เด้ น้องพลอยไพลินให้สามตัวเลยนะลูกเนาะ คันสามตัวนี่เป็นร้อยนี่มาเป็นสามตัวโอ้ยคันร้อยสามตัว เมื่อที่ผ่านมานี่ก็บางคนบางท่านเพิ่นก็แปลถูกได้ครับท่านผู้ชมตามจริงเขาก็บ่ได้เห็นช่วงจังหวะที่ว่าน้องยกเนาะครับท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าตามที่ในรูปบางคนเพิ่นก็ว่าคล้ายๆเป็นเลขศูนย์ก็มีว่าซั่นเป็นเลขศูนย์เป็นเลขห้าแต่บางทีคล้ายๆเลขหนึ่งแต่บางคนเพิ่นก็ว่า มันเป็นเลขศูนย์เลขห้าจังซี่นะครับท่านผู้ชมจังคุณยายเพิ่นก็เพิ่นก็สิสิลงบันไดของเพิ่นอยู่ได้ครับงวดที่ผ่านมาแม่นบ่ แม่น นั่นจังพ่อเพิ่นจังซี่ก็ได้ได้ อันนี้อะไรนี่หกเม็ดนี่เจ็ดเจ็ดบ่ ตัวเจ็ด นับเบิ่งได้ เจ็ด นับเบิ่ง ได้กี่ซอง เศษมันจะอยู่เลขเจ็ดครับท่านผู้ชม เจ็ดนี่จะเป็นหลักหน่วย เจ็ดจะเป็นหลักหน่วย นี่มันหกก่อน หกตัว อันนี้หกหกอัน ตัวนี้ของตัวนี้ เป็นแค่สามอัน นี่อันนี้สี่ ร้อยหกสิบเจ็ด ร้อยหกสิบเจ็ด ใช่ หนึ่งหกเจ็ดครับท่านผู้ชม หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ตัวนี้คือสี่อัน มันตัวมันเจ็ดบ่ อันนี้ไงนะเบิดบ่นี่ เบิดเบิด นี่ไม่มีสี่เม็ด มันหลงไปอยู่ตัวอื่นหรือเปล่า ไม่มี เอาตรงนั้นบ่ เราจะใช้ตรงนั้นเสียกันเลยเอาเราจะใช้ตรงนี้ เออไปกันเลย ไปยังไงดีกัน นี่ นี่ไหนเฮ็ดให้งงมันสิเรียนให้ เดี๋ยวมาเดี๋ยว เดี๋ยว นี่นะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราจะเป็นแถวให้เบิ่งเนาะให้เป็นแถวให้เบิ่งครับท่านผู้ชมเอาเพื่อนเคยเห็นใน ตำรวจจับยักษ์ เป็นแถวให้เลยนะครับท่านผู้ชมเนาะแต่รู้สึกว่าดีอยู่เอาเป็นเป็นแถวเป็นแถวให้มันจะนับง่ายที่จะนับว่าเออมันมีมีจักเม็ดจักเม็ด นี่ครับแต่ละแถวแต่ละแถว
เป็นอะไรเนาะทีนี้นี่เป็นอะไรเนาะ
แม่นั่นนุ่มกินนุ่มเบิดบ่
นมเบิดแล้วมาส่งนม
เบิดมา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 
โอ้หยอกบ่ได้เลยเนาะ แต่ว่า
ขวดนมเปล่า
นมเบิด ส่งมันละ โอ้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 หนูหิวอ่ะลงขึ้นมาเออเออเออเดี๋ยวแม่ไปส่งนมให้หนูเนาะโอ้ยแพงอย่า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 มึงมึงมึงไปส่งนมให้แป๊บนึงอีหลานนอนหาแม่เด้อ
เอาว่าพี่
นอนหาแม่เด้อ เอ นอนอยู่นี่ก็ได้
เอามาอยู่กับยายมาอยู่กับยาย
อยู่กับยายบัวบ่
ให้ยายบัว
มามาผีมา
ไปอยู่กับยายบัวได้แม่ส่งนมให้เด้อ
เอามาผีเอามาได้เลย
เอาละ
ไอ้
ได้ย่อมาหาแม่
นี่ครับท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขที่น้องพลอยไพลินเพิ่นกำข้าวสารให้ครับท่านผู้ชมกะ
คนสวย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 สวยคนสวยคนสวย
หลายคนหลายท่าน เอฟ ซี หลายๆคนเพิ่นว่าเฮ้ยบ่ให้น้องเพิ่นกำข้าวสารให้เบิ่งแหน่ว่าซั่นบ่เที่ยงก็เลยมาตามคำสัญญาครับผม ว่าให้น้องเพิ่นกำข้าวสารให้ก็ได้มา สอง สิบยี่สิบยี่สิบห้าสามสิบสามสิบห้าเนี่ยสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบสี่สิบห้าห้าสิบห้าสิบห้าห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบ แปดสิบเก้าสิบหนึ่งร้อยร้อยสิบร้อยยี่สิบร้อยสาม ร้อยสี่ร้อยห้าร้อยหก ร้อยหกสิบหก เอ้ามันสิลงร้อยหกสิบหก
เลขตองเหรอ
มันสิลงเลขตอง
นับถือเปล่า
ก็นับถูกก็นับดูสิ นับเบิ่งเอาแม่นบ่สั่น
ห้าสิบสิบ ห้ายี่สิบยี่สิบห้าสามสิบสามห้า สี่สิบสี่ห้า
อืม อืม
ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบ
อืม
หนึ่งร้อยร้อยสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบ หกสิบ
หกสิบ
หกสิบหก
หกสิบหกครับผมท่านผู้ชม
มันสิออกกองอีก
สิเป็นเลขตองเนาะบัดนี้เนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
นี่เป็นเลขตองเนาะบัดนี้เนาะ
หนึ่งหกหกบ่
หนึ่งหกหกหรือว่าคันตัดเลนก็จะเป็นหนึ่งหกหกหนึ่ง เลขสามตัวอยู่ครับท่านผู้ชมแต่ว่ากะ
หกหนึ่งหนึ่งหก
แมน นี่นี่ตัวนี้เป็นเป็นหกหกจะอยู่นี่ครับท่านผู้ชม
แนะ
อ่ะตัวใหญ่อีกเลย
หกจะอยู่ตรงนี้เนาะ
มันน่ะตัวนี้บ่ตัวมันเด่นออกมานี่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 
แม่นบ่
เออนี่มันเด่นออกมาที่ไอ้นับเจ็ดตอนนั้นนี่อันนี้มันตั้งหากนี่อ่ะ
เม็ดนี้มาแต่ไสล่ะบัดนี้
เม็ดน้อยๆอยู่นำกันกับหกนี่ล่ะนี่
เหรอ
ใช่
ไหนดูซิมีกี่เม็ด
ตอนนับนี่ไอ้ตอนมันแตกออกนี่มันเด่นออกมานี่เด่นออกมาจากถาดนี่ตอนมันเสียอันหนึ่งหาอันหนึ่งสี่น่ะ
สี่ หนึ่งหก
อืม
นั่นล่ะ ตอนนั้นเธอเอาใส่พ่อแล้วมันเด่นออกมา เป็นกองเป็นกอง
หนึ่งหกเจ็ด หนึ่งหกเจ็ด
อืม
เพราะว่าเห็นเธอเอาใส่มันพ่อแล้ว
แม่นแล้วว่าซั่น พ่อใหญ่
ฮะ
แม่นแล้วว่าซั่นเอ้อ
แม่นบ่
เออเอาตอนนั้น
หนึ่งหกเจ็ด
อืม
เส้นละเม็ดหนึ่งหน่อย
ตอนมันเด่นออกมานั่น ตอนนั้นมาตัวหนึ่งอีกไปใส่นั่นมันใหญ่
หนึ่งหกเจ็ดนะคะท่านผู้ชม
แมน อ๋อตัวนี้จะมีหกหกเม็ด
เท่ากับ ซื้อขึ้นซื้อลงเอาแล้ว
เอาไปนี่ใส่นี่จะเป็นเจ็ดนี่ครับ
เนาะ
เป็นหนึ่งหกเจ็ด
มันก็หนึ่งหกก็มีคือเก่าเนาะ
แมน หนึ่งหกเจ็ดหนึ่งหกหก มันเป็นข้อสงสัยนะครับท่านผู้ชมจะอยู่ในนี้หมดล่ะครับบัดนี้ สิบยี่สิบ
อืม
ยี่สิบห้าสามสิบสามสิบห้าสี่สิบสี่สิบห้าห้าสิบห้าสิบห้าหกสิบหกสิบห้าเจ็ดสิบเจ็ดสิบห้าแปดสิบแปดสิบห้าเก้าสิบเก้าสิบห้าหนึ่งร้อย ร้อยห้าร้อยสิบร้อยสิบห้าร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบห้าร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบห้าร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบห้าร้อยห้าสิบร้อยหกสิบอันนี้จะมีอยู่เจ็ดครับผม ร้อยหก หกสิบเจ็ด
ร้อยหกสิบเจ็ด
แมน นี่ครับท่านผู้ชมเนาะคือตัวเลขของน้องพลอยไพลินกำให้ครับผมท่านผู้ชมท่านไหนชื่นชอบก็ลองพิจารณาเบิ่งแต่ว่าน้องยังพอได้กำ พอได้กำมือบอกกันบอกงวดนี้
ยัง
แต่งวดที่ผ่านมาครับ
ยัง
พอได้อยู่
ได้อยู่
ได้เทั้งคุณยายได้เทั้งเทั้งคุณพ่อ
ได้
พ่อเพิ่นก็ได้ลอตเตอรี่สี่ใบครับเป็น ห้าศูนย์ เพราะว่า ก็ยังพอเที่ยงบอกไปแล้วครับบางคนอาจจะมองเห็นตอนช่วงน้องกำว่าบ่ได้เห็นตอนช่วงน้องกำเนาะแต่เห็นในรูปภาพ คล้ายๆว่าน้องน้องกำมือ บางเทื่อเบิ่งคือยังมันมันมีเลขหนึ่งแต่เบิ่งบางครั้งมันคือเป็นเลขศูนย์
อืม
ถึงว่าพ่อเพิ่นเองกะ ฝันเกี่ยวของบ่
แม่นมั่งเห็นเพิ่นซื้อนะเพิ่นซื้อลอตเตอรี่
อืมฝันเกี่ยวของนำครับท่านผู้ชมเพิ่นก็เลยได้เนาะ งวดนี้ก็ได้เป็นหนึ่งหกเจ็ดครับผมหนึ่งหกเจ็ด
แต่เพิ่นซื้อตัวใดล่ะแต่ว่าได้ยินน้องน้ำว่าพ่อเพิ่นถูกสี่ใบนี่แหม่
บ่
เออ
อืม หนึ่งหกเจ็ดลองไปพิจารณาเบิ่งเนาะตัวเลขของ น้องพลอยไพลิน คนสวยหิวนม
นั่นเด้นั่นเด้ซี่เลยนะ
<laughs>
นอนลงเพิ่นซี้ให้เบิ่งโลดแล้วบัดเพิ่นสินอนคิ้วเพิ่นก็ขึ้นน่ะนี่บ่
อืม
ยามมาถามเลขถามหยังคิ้วขึ้นคือผู้เฒ่านี่
อืม อืม
นี่นะคะท่านผู้ชมร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ
อืม
ก็ไปตัดเลนกันเบิงนะคะบ่ซั้นเฮาก็
อืม อืม
ขึ้นบนลงล่างเอานะคะท่านผู้ชมเนาะ
อืม
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขของน้องพลอยไพลินนะคะ ประจำงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะท่านผู้ชมเนาะ เป็นเลขกำข้าวสารนะคะ ยังบ่แม่นเลขที่ว่าน้องชูมือบอกนะคะท่านผู้ชม หนึ่งหกเจ็ด สามตัวนะคะเฮาก็ ไปตัดเล่นกันเอาเองนะคะท่านผู้ชมเนาะอาจจะเป็นหนึ่งหกหกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง หกเจ็ดเจ็ดหกบ่ซั้นก็ขึ้นบนแล้วก็ลงล่างเอานะคะท่านผู้ชมแอมมี่ก็มาติดตามนะคะก็เพื่อเป็นแนวทางของสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ประจำงวดวันที่ สิบหก ตุลาคมเนาะมากระจัดคัดกับบ่ว่ากันนะคะงวดหน้านะคะมีสิไปติดตามตัวเลขอยู่หม่องใดนะคะ คลิปหน้าแอมมี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่องไอสตาร์ชาแนลแล้วก็สตาร์ดาชาแนลทั้งสองช่องนำนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ